สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ้านหมีทุกคน ตามที่ได้สัญญาไว้นะคะว่าปันจะมาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบที่ช่วยให้เพลงมันเพราะขึ้น นะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีเวลาก็น่าจะพออัดคลิปได้ ไม่แน่ใจว่าจะจบคลิปหรือเปล่าอาจจะต้องมีตัดต่อเพราะว่าบางทีลูกค้าเข้าร้านก็อาจจะต้องเดินไปเดินมาเนาะ ทีนี้ ที่ใน iPad ที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับโน้ตของบ้านหมีเนาะ น่าจะพอเข้าใจกันอยู่เนาะว่าโน้ตบ้านหมีเป็นยังไง เดี๋ยวปันจะลองอธิบายให้ดูก่อนเพราะว่าบางคนก็จะถามมาว่าเล่นยังไงเนาะอย่างอันนี้เพลงองศาที่ต่างกันนะคะ บรรทัดบนที่ปันเขียนเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดบนกับบรรทัดล่างคู่กันใช่ไหมคะในแต่ละหนึ่งท่อนเนี่ย มันจะมีการย่อหน้าเข้ามาเนาะก็คือ1ย่อหน้านี้ก็คือเป็นเพลง1 part เนาะอันนี้ 1 part อันบนนี้ไม่เกี่ยวอันบนก็คือเป็น intro ของเพลง อันนี้เริ่มแรกก็คือย่อหน้าแรกก็คือ1 part 1 part อย่างนี้เนาะ ซึ่ง เพลงนี้เวลาเล่นก็คือพอเราเล่นตามไอ้ตัวดอก สีฟ้าตัวดาวตัวพระอาทิตย์เนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวดอกจันที่อยู่ในเพลงซึ่ง เวลาพอเล่นเราเล่นจนครบแล้วถึงตรงนี้พอถึงวงเล็บปุ๊บเราก็จะกลับไปเล่นตรงดาว เล่นตรงดาวซึ่งพอเข้าท่อน2เราก็จะเล่นในวงเล็บที่เป็นเลข2ด้วย แล้วก็กลับมาตรงพระอาทิตย์2อันก็คือเล่นตรงนี้2รอบ สีฟ้า2อันก็คือสีฟ้าตัวนี้2รอบ หลักการเล่นก็คือบรรทัดบนเป็นเมโลดี้หลักบรรทัดล่างก็คือเป็นโน้ตเสริมซึ่งก็คือตัวคอร์ดของมันเราเอามาแตกอีกที นะคะ ตื้อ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 ใช่ไหมคะข้างล่างก็คือตัว โน้ตเสริม ซึ่งโน้ตของปาล์มเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้มันเป็นเหมือนแบบแยกมือซ้ายมือขวา เนาะคือหลักๆคือบรรทัดหนึ่งก็คือตัวหลักเลยอีกบรรทัดหนึ่งก็คือตัวโน้ตเสริมเลย ทีนี้ องค์ประกอบที่ทำให้เพลงเพราะขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยปาล์มแยกออกมาเป็น10เรื่อง10หัวข้อด้วยกันตอนแรกก็แยกไปแยกมาได้5ค่ะตอนนี้เริ่มแตกลายค่ะเริ่มมาเป็น10แล้วค่ะ ข้อแรก จริงๆแล้วอ่ะคือทุกเอาบอกไว้ก่อนเลยละกันว่า เพลงที่มันจะเพราะอะค่ะคือจริงๆทุกคนเล่นได้แหละเนี่ยสมมุติเอาโน้ตมาปุ๊บ เรามีการฝึกฝนเราเล่นได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราจะฟังแล้วมันจะเข้าไปใน แบบเข้าไปในจิตใจคนฟังขนาดไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบเสริมอีกนิดหน่อยเนาะ ไม่เยอะ ซึ่งปามก็ไม่ได้บอกว่าปามเป็นคนเล่นเพลงเพราะแบบเล่นเก่งขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าจริงๆก็มันเป็นอะไรที่ เหมือนแบบอยู่ในใจว่าเราก็อยากจะบอกให้ทุกคนฟังว่า อยากให้เติมตรงนี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเอามา list ดู จริงๆตัวเองก็ไม่ได้ perfect คือก็อยากจะทำให้ได้เหมือนที่ตัวเองพูดเหมือนกัน บางทีก็ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ บางทีถ้าสมมติ มันไม่โอเคก็จะหยุด ก็จะไม่เล่นเนาะ อ่ะ ข้อแรกเลย ที่ สำคัญเนาะ ก็ค่อนข้างสำคัญอยู่ก็คือเรื่องของ น้ำหนักมือ น้ำหนักมือคือทุกคนที่เล่นคาลิมบ้าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าการเล่นคาลิมบ้าใช้มือยังไง ใช้ปลายเล็บใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้มือดีดเนี่ย เดี๋ยวลองเอาของพี่หมี คุณสุขุม ถ้าเราใช้ มืออะค่ะ ส่วนของนิ้วดีดอะ มันจะเจ็บ มีคนบอกว่า ทำไมเล่นคาลิมบ้าแล้วเจ็บมือจัง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น การเล่นคาลิมบ้าที่ดีก็คือเราจะใช้ปลายเล็บใช่ไหมคะ ซึ่ง แค่ปลายเล็บสะกิดไม่ต้องแรง อันเนี้ยคือโน้ตปกติเราใช้ปลายเล็บเล่น อันนี้คือ ความยาวของเล็บที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เพราะว่ามันฉีก มันก็เลยต้องตัดหมดแล้วปั๊มเรามันงอกอยู่ ซึ่งตอนนี้มันค่อนข้างแกลกๆๆเวลากรีดมากเลย ข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างโอเค เพราะว่าเล็บข้างซ้ายจะแข็งแรงกว่า ไม่รู้เป็นยังไง เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ปลายเล็บประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เรื่องน้ำหนักมือคืออะไร เรื่องน้ำหนักมือก็คือ การเล่นโน้ต ที่มันมีที่เราทำตัว โอ้ย ทำตัวโน้ต เห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะ ที่มีตัวโน้ตเมโลดี้หลักกับโน้ตเสริมเนี่ย การที่เราใส่น้ำหนักมือไปเท่ากันทั้ง โน้ตหลักและโน้ตเสริม เห็นเนาะ อันนี้มันบังอยู่ ทั้งโน้ตหลักและโน้ตเสริมอะ มันทำให้ เพลงมันเป็นระนาบเดียว ซึ่งคนที่ไม่เคยฟังเพลงนั้นมาก่อนนะคะ มันจะทำให้เขาแบบ ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรคือ เนื้อเพลง อะไรคือ ตัวโน้ตเสริม ฟังแล้วมันก็จะงงไปหมดเนาะ การที่ปั๊มทำ โน้ตให้มันแยกเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า บรรทัดบนก็คือตัวที่เราจะต้องใส่น้ำหนักเป็นหลัก บรรทัดล่างก็คือตัวที่เราเสริมเข้ามา ซึ่งไอ้ตัวที่เสริมเข้ามาไม่ควรจะเด่นเกิน ตัวโน้ตหลัก ซึ่งเพื่อนๆเห็นบางคนเนี่ยที่เห็นเยอะเลยแหละ ที่เขาจะทำออกมาเป็นแท็บใช่ไหมคะ โน้ตที่เป็นแท็บเป็นเส้นยาวๆๆๆใช่ไหมคะ ที่เหมือนแบบว่าเป็น โน้ตตาม เรียงตามคีย์อะเนาะ ซึ่งตรงนั้นน่ะ คนที่ไม่รู้จักเพลง ไม่เคยฟังเพลง เวลาเล่นโน้ตตามแท็บ เราจะไม่รู้เลยว่าโน้ตไหนคือโน้ตหลัก โน้ตไหนคือโน้ตเสริม ซึ่งเวลาถ้าปาล์มจะเอา แท็บเพลงอะค่ะ มาทำอะมันต้องมานั่งเขียนให้มันเป็นรูปแบบนี้ก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่า โน้ตหลักคืออย่างนี้นะ โน้ตเสริมคืออย่างนี้นะ เนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า มีที่จดไว้ เนี่ย อย่างเงี้ย อ๋อ ค่อนข้างเน่า เนี่ย อันเนี้ยคือปาล์มแกะมาจาก ในแท็บที เพื่อให้โน้ตข้างบนเป็นเมโลดี้หลัก โน้ตข้างล่างเป็นโน้ตเสริม เห็นไหมคะ แล้วเราถึงจะเอามาเล่นเป็นเวอร์ชันตัวเอง การที่เราทำอย่างเงี้ยก็เพื่อเราจะได้ไม่ลืมเวลาเล่น ไม่งั้นเวลาเราเล่นจากแท็บอะ มันจะ เผลอตัวในการแบบเล่นให้น้ำหนักมือเท่ากัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าอันไหนหลักอันไหนเสริม มันจะฟังเป็นเพลงระนาบเดียว เนาะ แล้วก็ ทำไมถึงควรจะเน้นน้ำหนักมือในเมโลดี้และโน้ตเสริม ในคาลิมบ้า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคาลิมบ้าไม่เหมือนเปียโน เปียโนอ่ะ มันมีช่วง range ของคีย์ยาวมาก เวลาเราเล่นมือขวา ข้างหนึ่งกับมือซ้ายข้างหนึ่งอ่ะ range มันค่อนข้างไกลกัน แต่คาลิมบ้า มันติดกันไปหมด คือ เราเล่นโน้ต โน้ตสูงอ่ะ มันต่างกันนิดเดียวกับโน้ตต่ำ มันเหมือนจะอยู่ octave ติดกันด้วยซ้ำ ในขณะที่เปียโนมันห่างกันไปอีก octave หนึ่ง ทำให้ความ ต่างของเสียงอ่ะ มันมีกว้างกว่า ทีเนี้ยถ้าเราเล่น เสียงดังเท่าๆกันเนี่ย ในโน้ตหลักโน้ตเสริมเนี่ย มันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันฟังไม่ค่อยออก เนาะทีนี้ลองมาดูความแตกต่างของการที่เราไม่ได้เน้นน้ำหนักกับการที่เราเน้นน้ำหนักกันเนาะเอาก็เป็นเพลงองศาที่ต่างกันนี่แหละ เห็นโน้ตอยู่นะคะ เอาเฉพาะช่วง ข้างบนก่อนก็ได้เนาะ ทีนี้ลองมา เล่นแบบ น้ำหนักเท่ากันหมดดูก่อน เอาใหม่เนาะนิ้วเกี่ยว ทีนี้ ลองมาเล่นแบบ โน้ตหลัก เด่นกว่าโน้ตเสริม เห็นไหมคะว่าเราจะฟังออกว่า เพลงมันมี ตรงไหนคือตัวโน้ตหลักเนาะ เราจะฟังเมโลดี้มันออกมากขึ้น ทีนี้ การฝึก น้ำหนักมือเนี่ยการฝึกก็สำคัญเนาะ เราลองเอาเพลงที่ง่ายๆมาก่อนก็ได้ค่ะ เพลงที่ง่ายๆมาฝึกน้ำหนักมือก่อนหรือว่า ง่ายๆก็คือสมมุติการไล่คอร์ดก็ได้ค่ะสมมุติว่า ไล่คอร์ดไปเรื่อยๆนะคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด F นะ ประมาณนี้เนาะ ให้เรารู้น้ำหนักมือก่อนหรือว่าเราจะหัดจากการที่ เล่นไล่น้ำหนักมือจากต่ำไปสูงอย่างที่น้องแพมเคยทำคลิปไว้เนาะสมมุติว่าเราจะไล่จากต่ำขึ้นไปสูงข้างบนแล้วก็ลงมาต่ำ ประมาณนี้ก็คือ ลองฝึก เรื่องน้ำหนักมือดูนะคะ ต่อไป ผ่านเรื่องแรกไปแล้วค่ะ ต่อไปเรื่องที่2ก็คือ เรื่องของ Tempo Tempo ก็คือเรื่องของ จังหวะเพลงเนาะ อย่างในทาง ของคนเล่นดนตรีเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยเขาจะกำหนดมาเลยว่าเพลงนี้ tempo เท่าไหร่ เพลงนี้ tempo เท่าไหร่ แต่ว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปลึกถึงขนาดนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ metronome ในการ นั่งนับจังหวะขนาดนั้นเนาะ เราฟังเพลงสมมุติเพลงองศาที่ต่างกัน เรานั่งฟังเพลง แล้วเราลองเอามือเคาะ จังหวะ สมมุติมันเริ่มบางเวลาใช่ไหมคะ ก็บางเวลา ไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอ ประมาณนี้เนาะ ตึก ตึก 1และ2และ3และ4ประมาณนี้ ทีเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องเล่นให้ตรงตาม tempo ขนาดนั้นก็ได้ อาจจะ ช้ากว่าหรืออาจจะเร็วกว่า ตามที่เราคิดว่ามันเพราะ เพียงแต่ว่าในบางเพลง การที่เราเล่น tempo เร็วเกิน มันทำให้เพลงนั้นกลายเป็นเพลงที่ อาจจะลดความเพราะของเพลงอะค่ะ บางทีมันเป็นเพลงที่มันเพลงเศร้า ซึ่ง มันต้องการเน้นย้ำเรื่องอารมณ์เพลง การที่เราไปเล่นเป็นเพลงเร็วทำให้เหมือน อารมณ์เพลงมันเปลี่ยน กลายเป็นว่าคนฟังอาจจะไม่ค่อยสนใจเนื้อหาเพลงสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ การที่เราเล่น tempo ช้าเกินไป มันทำให้บางคน อย่างเพลงเศร้ามันทำให้เพราะจริงค่ะ แต่ว่า มันอาจจะทำให้ความสนใจของคนดูเขาลดลง คือฟังแล้วก็ เออเพราะแต่ว่า ง่วงนอนแล้วแหละ โอ๊ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาฟัง อะไรอย่างงี้ก็ได้ คือมันไปได้หลาย มันไล่ได้หลายแบบเนาะ ความคิดของคนเราอะค่ะ เวลาฟังเพลงเนาะ เพราะฉะนั้นคือก็ควรจะมี tempo ที่เหมาะสม tempo ที่ปามพูดถึงนี่คือ tempo ของทั้งเพลงนะคะ ว่ามันควรจะอยู่ในระดับไหน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยพูดเรื่อง tempo อื่นก่อนต่อละกัน แล้วก็ มาข้อ3 ข้อ3แล้ว ข้อ3ก็คือเรื่อง ความ โฟลว์ ความ โฟลว์ ของเพลงค่ะ ความ โฟลว์ ของเพลงคืออะไร คือ มันจะ ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เรื่อง tempo รวมใช่ไหมคะ ทีเนี้ยความ โฟลว์ ของเพลงหมายความว่าในแต่ละประโยคอะค่ะ tempo ที่เรานับ ในระหว่างประโยค บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอ เป็นสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย 1 2 คนคนหนึ่งได้พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานาน และนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ 1 2 3 เนี่ย ไอ้ tempo ที่เป็นอยู่ระหว่างห้องอะค่ะ คือการนับจังหวะของแต่ละห้อง มันจะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ที่ปามทำอย่างเงี้ย เว้นวรรคที่ไม่เหมือนที่เพจอื่นเขาทำกันส่วนมากที่เขาจะเขียนเรียงกัน เพราะว่าปามต้องการให้ทราบว่า tempo ของเพลงเป็นยังไง บางทีการที่เราเขียนโน้ตติดกัน คนที่ไม่เคยฟังเพลงเวลาเล่นเราจะหลง อย่างสมมุติ ไม่ใช่แค่ระหว่างประโยคค่ะ แค่ในประโยคก็ตาม บางเวลาไม่เคยจะคิดใช่ไหมคะ บาง ก็ห่างจากเวลาและ ไม่เคยนะคะ นี่ก็ห่างกัน ไม่เคย เว้นวรรคจะคิด ถ้าสมมติว่า tempo ถ้าเราเขียนโน้ตติดกันหมด บางคนจะเล่นอย่างนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ อันนี้เล่นไม่ได้ด้วย เอาแค่เมโลดี้หลักแล้วกัน ใช่ไหมคะ คือ คนต้องแม่นกับเรื่องของจังหวะเพลงแบบ คือต้องจำได้ก่อนว่าเพลงนั้นจังหวะยังไงถึงจะมาเล่นโน้ตได้ แต่ว่า ในการเขียนโน้ตอย่างเงี้ย ก็คือเรา พยายามจะให้ทราบว่ามันควรจะเว้นจังหวะตรงไหน เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เว้น2 วรรค ทีเนี้ย บางคนการเว้น tempo ระหว่างประโยคเขา ยาวเกิน สมมุติ เพลงนี้มันค่อนข้างจะยกตัวอย่างยากจัง เดี๋ยวนะคะ เพลงกำลังใจก็ได้ สมมุติ ตรงท่อน เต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 ใช่ไหมคะ อันนี้คือปกติเนาะ ซึ่ง บางคนเล่นเพลงแบบ ก็ไม่ใช่เพลงนี้ก็ได้นะ เพลงอื่นก็ได้ แล้วการที่เราเว้น จังหวะระหว่างประโยคผิด มันทำให้เพลงมัน เหมือนแบบว่า มันไม่ใช่ว่าความไพเราะลดลงหรืออะไรนะคะ แต่เหมือนกับว่า เอ๊ะ จังหวะมัน ยังไงนะ อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเริ่มประโยคใหม่หรือยัง อะไรเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเราเล่นแบบ ลาก tempo แบบ นะ ลองดูนะ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือมันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะคะ มันจะต่างจากเพลงต้นฉบับ ทำให้บางที คนฟังอาจจะแบบไม่ได้อินเท่า เพลงที่มี tempo ระหว่างประโยค ค่อนข้างตรงกับต้นฉบับเนาะ แล้วก็ ความต่อเนื่องของแต่ละประโยคก็สำคัญเหมือนกัน คือมันไม่ควรจะมี dead air อย่างบางคน เล่นแล้ว นึก หยุดแล้วก็นึก เนื้อ นึกโน้ตเนาะ อย่างของปาล์มอาจจะไม่เท่าไหร่ คือการ dead air ของปาล์มคือ หลุดก็คือหลุดสมาธิแล้วกลับมาหาโน้ตไม่เจอ อันเนี้ยคือ dead air แล้วก็คือต้องหยุดแล้วถ่ายใหม่เลย อย่างบางคนเล่นสมมติว่าลืมโน้ตเนาะ อย่างนี้ ประมาณเนี้ยก็คือมันจะ ความโฟลว์มันลดลงอะเนาะ ความโฟลว์ของเพลงมันลดลง อ่ะ จบไป3ข้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาให้มันเป็นทีละ3ข้อก็ได้เนาะ เอาให้คลิปนี้ขอ3ข้อก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาต่อกันแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ มาเจอกันคลิป2ค่ะ